กำลังเป็นดอก แตงแต่ อืมมืออื้อ นกเป่าตัวหนึ่ง
อันนี้มันพอแล้วสนะ
ทักทายสบายดีตอนแรงๆนะ นี่ก็ทีมงานเฮา พากันใหญ่บอล ส่วนเฮาเลาะดงไป แล้วก็หายิ่งเลาะไปนะ แต่ว่าอยากไปจอบเบิง แตงพร้อมที่เฮาปลูกไว้นะ บ่ฮู้ว่าเป็นหมากหรือยัง นี่ของงูนะนี่ ขึ้นใหม่อยู่ กระโดดใส่งูเขียว โอ้ขึ้นพุ่นละ เสียงนกเป่ากินมาไงเลยนะ ต่ำๆเลย ยิงได้ยิงแล้วนะนกเป่ากะ ยิงแล้วก็ตกลงหัน ต่ำๆลงก็มาให้ ตกลงมองในนี่แหละ งอยอยู่นี่เลย จากมองใดดอกตกลงมานี่ อ่านี่น่าจะซึ่งนี่ แต่หาบ่เห็น เออปุ๊ นี่นะได้แล้วนกเป่า นะมาให้ ได้ต่ำๆเงี้ยงเลยก็ออกเบิดพร้อม ได้ตัวหนึ่ง ได้นกเป่าตัวหนึ่งไปต่อนะไปนี่ ขามไปเบิ่งป่าแตงก่อนนะ บ่อนที่เราปลูกแตงไว้นะ ปลานะ เป็นหมูเลยมีแต่ตัวใหญ่เลย เป็นหมูเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆสะออน มาหอดปลาแตงตัวนี้ กำลังเป็นดอก แตงกะ มืออื้อกะกำลังล่าม เด็ดเอาหยอดมันก่อน เด็ดให้มันแตกอีก อืม งามเลย เอาหยอดมันไปแกงมือแรง นะเด็ดเอาหยอดมัน เด็ดแล้วมันก็แตกออกอีก แตงเถอะกำลังเป็นดอกนะ อืมส่วนปลานี่เสือควายเหยียบจนหมุนเลยเสือแตงกะ ควายเข้ามากินหมดเลยแตงกวาแทนนี่ เออแตงกวามันกิน มีแต่มาอึมันจงไหวนี่ นะแตงกวาก็ยังปลาหนึ่งที่มันบ่กิน แถวนี้มันเข้ามาบ่ได้ แถวที่อยู่ฝากนี่มันกินหมดเลย นะยังแถวแถวนี้แตงกวานะ ควายมันขามมานี่บ่ได้บ่แน่ได้แหละมันจะบ่มา แล้วก็มีถั่วข้างนี้นะ มาเราก่อนนะลายได้แตงกวาแถวนี้ มันควายกินหมดเลย ปลูกแถวนั้นบ่ลายๆหนึ่งบ่มีเลยบัดนี้ มันอยู่สามสี่เครือ กำลังเป็นดอกแตงกวากะ เอาผักหอมกับ หัวสิไข่มาปลูกไว้อีก ผักหอมเปรย์ ปลูกข้างนี้แหละมันจังบ่มีอิหยังกิน นะเกลือแตงนะควายกินนะมันลกผม เลยหมดเลยโอ้เสียดายเลยมันกัดแบบอันนี้เลย เลยหมดซะ อยู่นี่ก็ยังมีถั่วนะ ยังแต่ถั่วนี่แหละมันบุกินแถวนี้ ลายอยู่ถั่วเถอะพี่ อยู่นี่อีกอะ อ่ะบัดนี้ก็ รอเมื่อบอลกันนะ เก็บเอาพัก ยอดอันมะอื้อมะแกงใส่กับอันนกเป่า พอดีได้นกเป่าตัวหนึ่งมื้อนี้ มาเลาะดงกะ เมื่อหาทีมงานก่อน วันนี้ใหญ่บอลไปบอลใหม่ได้ แต่ให้เขาไปก่อน บงนะหอยตามทาง เสียงแซวๆนะอยู่บอล จากใดยังดอก จงใจมีแนวใดจังเสียงดังกระดอนนี่ ได้ยังคือเสียงดังแท้ เดี๋ยวมู
น้อยเลย
เดี๋ยวมูน้อย แล้วโชคดีอีกแล้วสะ
นานเลยเด้
เอา นี่แหละมา
โอ้ย
มาฮอตบอลกะ
กินเป็นบ่เลยนะ
เด้ จอดมาอื้อ แป้งเสือควายกินเวลา
มาดอก
อืม นกเป่าตัวหนึ่ง
อันนี้มันพอแล้วสนะ
เด้ เออมาพอแล้วตอนแรงนี่
อ่ะแกง
ลูกเป้ากุ้มให้ค่อยหวานนะบ่
เออ
เออเฮาอีโด
เขาอันนี้ก็เขาแล้วไปจักปันนี่เขาแล้ว
อืม
อยู่ไกลโพด
มากิน มากินมาให้บ่
มาให้
โอ้ยเฮาแล้วตอนค่ำๆเฮาแล้ว
มันมันมันตอนแรกมานี่
ตอนคำแห้งเขา
เอาเฮาก็ดังไฟ
เจ๊แกงนกเป่านี่ใส่ผัก
จัดการเลย
จีมูบ่
อืม
ทีมงานได้หมูหน่อยตัวหนึ่ง เออนี่ยังอยู่ไปซะ
แน่มันเฮแล้วนะ
แกงนกจะหยอดบังอื้อกินก่อน หมูทาหมูมาจากขั้วน้ำกัน ทีมงานทันมาครบเด้ ถืออันนี้พันกองอยากกันกินตับดิบเห็นอะไร
แม่ความเล่าแล้ว
มาโอ้ยมูจีแล้วแล้วว่า เองนกเป่าจะยอมมาอึกคักใช่ได้ ไปก็ติดยากเลยเนาะ
หมดเท่านั้นยามฝน
ตักน้ำใสขึ้นมา
เอ็ดขึ้นนักไงเนาะเฮ้ยเนาะ
เอ็ดกินก่อนหิวเข่าแห้ง นะใส่ฟืนจบดีมันก็ลุกล่ะ แกงนกใส่หย่อนมือ
แซ่บบ่
แซ่บละสุดในนี้ละนกเป่า ข้าวเจียว เอาเพชรบอก
โลด
สามคนอายุ
อืม
อายุสามคนรวมกันบอก
อืม
สาม สามสี่สิบสองร้อยเศร้าหน่วยตายโลด
อืมประมาณร้อย
ลอยไปลอยเศร้าหน่วยเสือเบิ่งเอาเนาะ ลอยกัน โอ้ยอยากหอดลอยสามสิบกูจักเลย
อืม ตัวเล็กจะปี สี่เท่าไหร่
โอ้ยสามสิบเก้าหนึ่ง
สามสิบเก้าหลายสี่สิบ
เด้สี่สิบห้าอะไรเพิ่นนะ
เอ้ยเพิ่นนี่แหละ มันเอาความเผ็ดมาหลายกว่าหมู่
เอาหลายๆโลด ต่ออีกปีหนึ่งปีหน้าอีกอำเภอไว้ สี่สิบหกโลด
อ๋อแต่แต่ละเพจ
บริโภคเกเลย
โอ้โหย
โอ้ยระวังเด้อเฮ้ย
เดี๋ยวเลย
หมอเป็นยัง
บินกายตา
เอาโลด
หมอมัน มันอยากเข้าปาก
เอาวันนี้พ่อน้อง
โหชิ โหโหชิคือฮือมาปลาเชื่อเด้เนาะ
เอา ตัวนั้นแหละค่ะ เออ แม่นอยู่ทงอ่ะนะฮะ บวงกับบ่มีบัดนี้
ที่เขายากมากเข้าไปเลยเข้ามือได้ กินกับ กินหมูแรงไม่มีข้าวกินเลย
จีป้าในพันกองเถอะเราหายแล้ว เราจะกินตับดิบซ้ำ
โอ้เจ้าอีมาจะค่อยจี้แล้ว กับมัน
เรียบร้อยแล้ว
เราจี้หอม
กำลังจะดังไฟ
แกงนกเปล่ากินก้อนหิวข้าวกะ
เออ
แกงเลยบัดนี้ใส่น้ำเลย
เซเซลบอกเกิดเพิ่งโน่นนะ
ใส่
เออ
ลุกยากเนาะไฟกะ มาเนี่ยไปเหยียบยังเด้นี่ตีนไข่เลยนี่ เหยียบบ่แดง อืม
แล้วถูกแล้ว เยอะเลย
อืมไป
โอ้
ก็ก็ก็
โหโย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 ยาได้เฮ้ย
โอ้
มา
บ่เฮียนนำในผ่านกล่อง
บายโลดหูเนาะ
ใครได้ได้ ใครแน่ได้หูซอย
อืม
เอาอยู่นี่รถบ่
อยู่นี่ดูได้
อืมเอาโอเค ตักเลยโต
โอ้ยบุกวะ
แอดชิมเลยเลย ตักโลดเนาะ
โอ้ยซีมตอนกินเลยก็ได้
อืมแกไปชิมหลัง
อืมตื่มตำลังบ่
เมื่อตื้มอยู่เฮิรนผมก็ได้มากินอยู่เฮิรนผมก็คือจีจางๆตื้มซะก่อนมา เอาข้างในได้ปลาหม้อได้เหย หาเด้เด้
อ้าวเรียบร้อย
มาได้มาได้ มาเด้อกินข้าวเที่ยงตอนแรกๆนำกัน อืม พอดีเลยเนาะคันบ่ทันได้ซิมกะ
เอา หิวเข้าจนสิ้นทุด
เนี่ยคำจะมากินหมูต่อ
ก็นางก็คักก็
เอาหนังมาแล้ว
แกงลูกเป้าไปทำ
เขาไว้ค่อยๆเป็นคือยาก
เหรอ
บ่ง
อืม นักขนีมแล้ว
บ่งลายเนาะยามเนาะ
อืม ปืนมาเข้าไว้ตอน ตอนแรก
เอาไปเลย เขาจะมาแล้วบอก
มันเนาะนกป่าเนาะ
อืม เอาเห็ดลาบแห้งแซ่บ
มารอบอัน นะในนกป่าสามตัว มันถึกปืน ถึกหยาอย่ามัน ลูกเป่ากินมาให้อยู่แคมป์หอยโดนนี่
อืม
ลายเลยลูกเป่าครับเนี่ยจริงๆแล้ว ออกเลย
ไปบึนไปเลย
อืมเป็นช่องชั่วโมงอย่างเขามา
อันนี้ก็ขึ้นมีห้าวมีตั้มในปุ่มตั้ม
เขาบอลมันเคยกิน มือแห้งเขาแล้วบ่มีคนตอกมัน
เออ
อยู่หลุมบอลเฮานอนนั่นครับ เยอะชุกเลยนะ แกงเตาอ่ะ
มีบ่
เขาเบิ่งเสานี่เป็นมะแล้วแก่แล้วนะ
อืม นำทางไปผู้บ่
เด้อกระตูกระตูเด้อเอาไว้ให้รู้เลย
อืม
กุ้งน้อยนะแคมห้วยนะ
ยังบ่เข้าคง
เอาเนาะ
กุ้งใหญ่เออไปเฮ้าเนาะ
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วนะ เอาสาดมาย่างไว้ก่อนเพราะว่ามันเปียก ฝนตกห่ำ วันแรกยังบ่มีบนนอน